สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better You for You Podcast episode ที่ หก นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง บทความที่ผมเพิ่งได้ไปอ่านมาเนาะ บทความนี้ชื่อว่า ten things you can do in your daily life to improve your personality development เนาะ คือถ้าแปลเป็นไทยก็เป็น สิบ สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของคุณเพื่อพัฒนาตัวเอง เป็นบทความของนิโคลัสโคนะครับ การพัฒนาตัวเองเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคนี้เลยนะ เพราะว่าแบบ ยุคนี้เป็นยุคที่แข่งขันสูงมาก แล้วถ้าคุณยิ่งพัฒนาตัวเองได้มากเนี่ยมันก็ช่วยได้ในหลายๆเรื่อง เช่นการหาอาชีพเสริม การสร้างงานอดิเรกใหม่ๆ แล้วมันก็ทำให้คุณน่าสนใจขึ้นไปอีก คุณอาจจะฝึกการเล่นดนตรีเพื่อไปจีบสาวอะไรเงี้ย การพัฒนาตัวเองมันไม่จำเป็นต้องเป็นการพัฒนาแบบ hard skill อย่างเดียวเนาะ พัฒนาแบบ soft skill เฉยๆก็ได้ hard skill ก็พวกเอ่อนักบัญชีเงี้ย พวกเขียนโปรแกรม พวกออกแบบเงี้ยเป็น hard skill เนาะ แต่ถ้าเป็น soft skill เนี่ยก็คือ ทักษะการสื่อสาร ความฉลาดทางอารมณ์ การบริหารเวลาต่างๆ คือคุณสามารถเอา สิบ วิธีเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนา skill ต่างๆที่คุณอยากจะพัฒนา ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้อ่านในสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนา อ่านเกี่ยวกับมันแล้วคุณจะมีสมาธิมากขึ้นแบบหนังสือเนี่ยมันสามารถอธิบายรายละเอียดแบบลึกๆในเรื่องเรื่องนั้นได้เลย สมมติคุณต้องการที่จะ productive ขึ้น อยากจะมีทักษะในการสื่อสารที่มากขึ้น อยากจะเรียนรู้เรื่องการบริหารเวลาเงี้ย ทุกทักษะเนี่ยมีการเขียนมาเป็นหนังสือโดยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านอยู่แล้วอ่ะ มันจะทำให้คุณจำมันง่ายขึ้นด้วย ถ้าคุณได้อ่านมันแล้ว ข้อสองคือหาที่ปรึกษา คือไม่จำเป็นต้องเป็นครูอย่างเดียวก็ได้นะครับ คือเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่ที่เขารู้ในเรื่องที่คุณต้องการจะรู้อ่ะ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าที่ที่คุณจะไปหาเองอ่ะ ไปถามจากเขาอ่ะมันง่ายกว่า แล้วถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายด้วยเนาะ เพราะว่าผมเคยได้ยินคำพูดที่ว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการสอน คือเขาได้ทบทวนตัวเองไปด้วย แล้วคุณก็ได้ความรู้ใหม่ๆของคุณไปด้วย ข้อสาม ทบทวนในตอนท้ายของแต่ละวันเนาะ ถ้าคุณต้องการพัฒนาตนเองอย่างจริงจังเนี่ย คุณต้องโฟกัสอยู่กับมันเสมอว่าคุณจะปรับปรุงมันได้ยังไง มันเป็นวิธีเดียวที่คุณจะปรับปรุงมันได้อะคุณต้องถามตัวเองว่าคุณขาดการพัฒนาด้านอะไรไป และคุณจะพัฒนาด้านนั้นได้ยังไง ข้อสี่ สร้างระบบการฝึกฝนที่แข็งแกร่ง นิสัยของคุณเนี่ยเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ก็คือ คุณไม่สามารถใช้ชีวิตในแบบนึงอ่ะแล้วก็คาดหวังว่าจะมีผลลัพธ์ในอีกแบบนึงได้อ่ะ คุณต้องใส่ไปในนิสัยประจำวันอ่ะถ้าคุณอยากทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเนาะอย่างสมมติคุณสนใจที่จะเปลี่ยนแปลง เอ่อด้านการบริหารเวลาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเอามันไปใช้ในชีวิตประจำวันบริหารเวลาอย่างเช่นแบบตื่นมาแล้วคุณจะทำอะไรก่อน จะทำอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความ ประหยัดเวลาของคุณ เอ่อ ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มอ่านมันวันละหน้าหรือว่าเริ่มจากการซื้อหนังสือมาก่อนเนาะ ข้อห้า ค้นหาคนอื่นเพื่อผลักดันและช่วยคุณฝึกฝนด้วย การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ ทำคนเดียวอย่างเดียวเนาะคุณสามารถทำไปคู่กับคนอื่นก็ได้ คือการพัฒนาตนเองที่ดีที่สุดเนี่ยคือการทำร่วมกับคนอื่นในระดับหนึ่งก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำกับเขาขนาดนั้น แล้วคุณจะพบว่าการเติบโตไปพร้อมกับคนอื่นเนี่ยจะเร็วกว่าถ้าคุณพยายามคนเดียวทั้งหมดเนาะอย่างอย่างเช่นสมมติผมอ่ะเคยไปฟิตเนสกับเพื่อนมาเหมือนกัน แล้วแบบเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย มันทำให้ผมแบบไม่เหงาเวลาเวลาเล่นแล้วก็มีแรงบันดาลใจตอนเล่นด้วยก็คือแบบมันมันยกได้เยอะกว่าแล้วผมก็อยากยกได้เท่ามันเงี้ยก็เลยแบบมีกำลังใจในการไปฟิตเนส แล้วก็ไปฟิตเนสก็ไม่ได้เหงาอะไรอย่างนั้นอะ ประมาณนั้นเนาะ ข้อหกการให้รางวัลและการลงโทษ การให้รางวัลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่ต้องการจะเลิกนิสัยไม่ดีอะไรสักอย่างเนาะหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จอะสมมติคุณอยากอ่านหนังสือ เรื่องการบริหารเวลา ตอนที่คุณอ่านหนังสือเล่มนั้นจบแล้วอะคุณอาจจะให้รางวัลตัวเองเป็นการพักไปดูหนังสักเรื่องนึงหรือว่า ให้รางวัลเป็นขนมหรือว่าของที่คุณอยากจะ ซื้อมา ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ เอ่อการให้รางวัลอย่างเงี้ยมันจะเป็นการที่ ช่วยให้คุณมีแรงผลักดันในการทำอะไรสำเร็จอะเพราะ ถ้าคุณทำมันสำเร็จอะคุณจะได้เป้าหมาย คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการมา ข้อเจ็ดซื่อสัตย์กับตนเอง คือการซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยเป็น เป็นกุญแจสำหรับการเปลี่ยนแปลงเลยนะจริงๆคือ มันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดอะการซื่อสัตย์กับตัวเองอะ มันง่ายมากเลยตอนที่คุณแบบไปซื้อหนังสือมาไปซื้อหนังสือเรื่องพัฒนาตัวเองมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็พกไปติดตัว เอาไปร้านกาแฟเอาไป ที่ทำงานเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็พูดว่าคุณเนี่ยได้เริ่มพัฒนาตัวเองแล้วโดยการพกไว้แค่สมุดนั่นน่ะ แต่คุณก็ไม่ได้อ่านมันคุณเอาเวลาไปเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองเนาะ คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆอ่ะคุณต้องแบบหาเวลาให้มันด้วยไม่ใช่ว่าคุณแค่พูดว่าคุณจะทำแต่คุณก็ ไม่ได้ทำมันจริงๆอ่ะ ข้อแปดค้นหาแบบ อย่างที่คุณสามารถมองหาได้เนาะ คือการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แบบ เรื่องง่ายๆเลยอ่ะมันหมดไฟได้ง่ายเหมือนกันเนาะ เอ่อการมองหาแรงบันดาลใจแรงจูงใจเนี่ยมัน มันช่วยให้คุณเตือนตัวเองในทุกๆวันว่าคุณอยากพัฒนาตัวเองไปทำไม หรือพัฒหรือพัฒนาตัวเองไปเพื่อใครเนาะ คุณก็เอาถ้าสมมติคุณอยากพูดเก่งอ่ะคุณก็หาไอดอลด้านการพูดมาสักคนหนึ่ง แล้วคุณก็ฟังเขาฟังเรื่องราวของเขาเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจที่คุณจะ จะพูดให้เก่งขึ้นเหมือนเขา หรือว่าถ้าคุณอยากหุ่นดีเนี่ยคุณก็หารูปหุ่นที่คุณอยากจะได้มา มาดู แล้วว่าคุณ ก็เติมไฟไปโดยการที่คุณมานั่งดูหุ่น ที่คุณอยากได้เงี้ย มันก็จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำ สิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาเนาะ ข้อเก้าวัดความก้าวหน้าของคุณ คือไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการจะทำหรือพัฒนาเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร รูปธรรมขนาดไหนเนาะ คุณต้องหาวิธี วัดความก้าวหน้าของมันให้ได้ มันเป็นวิธีเดียวที่คุณจะรู้จริงๆว่าคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือหรือเปล่าอ่ะ คือถ้าแบบการวัดความก้าวหน้าง่ายๆเนี่ย มันอาจจะเป็นการแบบ สมมติอยากพัฒนาตัวเองก็คือคุณแค่ออกกำลังกายแล้วไปดูกระจกเงี้ย คุณก็ดูว่ามันลดลงไหม มันน้ำหนักลงไหมอย่างเงี้ย มันเป็นการวัดแบบง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นการวัดแบบทักษะการบริหารเวลาเงี้ย คุณก็ต้องหาวิธีมาวัดมันแบบ อย่างเช่นว่า ตอนนี้คุณใช้เวลาแบบมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า คุณบริหารเวลาแล้วคุณทำงานมันเสร็จจริงๆเนี่ย มันแค่เสร็จหรือเปล่า แต่มันไม่ได้สำเร็จหรือเปล่างานนั้นอะ คือมันต้องมีประสิทธิภาพด้วยอะ หลังจากที่คุณทำงานงานนั้นเสร็จ ข้อสิบ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญเนาะ การพัฒนาตนเองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน มันเกิดขึ้นแบบช้ามาก มันต้องทำแบบทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมออะ มันถึงจะมีความหมายอย่างแท้จริง ไม่งั้นก็ ถ้าคุณทำมันแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วมันไม่มีผล แล้วคุณล้มเลิกเงี้ย มัน มันไม่มีทางเป็นไปได้อะ ความพยายามหรือว่า เอ่อ ความสำเร็จอะ มันได้มายากก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันยากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ พยายามมันไปได้ถึงไหนมากกว่า จะถึง จะถึงจุดหมายเลยไหม ถ้าคุณพยายามมันตั้งแต่ก้าวแรกแล้วเนี่ย คุณมาครึ่งทางคุณจะเลิกเลยไหม อะไรเงี้ย การพัฒนาตัวเองมันควรเป็น กิจวัตรประจำวันอะ มัน แล้วมันก็จะเห็นผลในที่สุด ก่อนจากกันไปนี่เดี๋ยวผมจะสรุปทั้ง สิบ ข้อให้ฟังอีกรอบเนาะ ข้อหนึ่งคือ การอ่านเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการจะพัฒนา ข้อสอง หาที่ปรึกษา ข้อสาม ทบทวน ในตอนท้ายของแต่ละวัน ข้อสี่ สร้างระบบฝึกฝนที่แข็งแกร่ง ข้อห้า ค้นหาตนเองเพื่อผลักดันคุณและฝึกฝนด้วยเนาะ ข้อหก การให้รางวัลและการลงโทษ ข้อเจ็ด ซื่อสัตย์กับตนเอง ข้อแปด ค้นหาแบบอย่างที่คุณสามารถมองหาได้ ข้อเก้า วัดความก้าวหน้าของคุณ ข้อสิบ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ ถ้าคุณชอบข้อไหนหรือว่ามีวิธีการพัฒนาตัวเองเนี่ย อยากจะแนะนำก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม สำหรับผมเนี่ยชอบข้อเจ็ดเป็นพิเศษเลยคือซื่อสัตย์กับตนเอง ขอบคุณที่ติดตาม Better You for You Podcast นะครับ ขอบคุณครับ